สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้า 7:13 น.เช้านี้ก็เข้ากะเช้าวันที่3อะ กับวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 นะ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะมาดูซิว่าเช้านี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ เช้าวันเสาร์น่าจะสบายๆฮะ รถน่าจะไม่เยอะหรอกวันนี้ แต่ว่าบรรยากาศช่วงนี้ ครึมๆฮะ บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจเลย เอาป้าใส่หนังโค้งแล้วกันนะ โอ้ คันหลังแรงมากเสียงบึ้มๆเลย ไปไหนแล้ว <laughs> รอบสูงแบบนี้ ไม่ลีดก็ Giorno หรือไม่ก็ Pcx ก็ คันหน้านี่ก็ดูดบุหรี่นะ โอ้ Giorno Giorno บรรยากาศ ให้ลุ้นระทึกอีกแล้ว อากาศดีก็จะซิ่งหน่อยฮะ 29 องศาตอนนี้ ลมเย็นๆ โอเค โอ้โหรอบสูงรอบเครื่องสูงมาก สงสัยต้องจัดชามซิ่งซะแล้ว 7:16 นาทีอะ วันนี้เช้านี้ผมก็ออกตัวช้าหน่อย เพราะรู้ว่าเป็นวันเสาร์อะก็เลย ไม่รีบอะไม่รีบ ไม่ต้องรีบอะเพราะว่ายังไงก็ทำเวลาได้อยู่แล้ว โอ้ เอาอีกแล้ว รถไฟมาหรือเปล่าเนี่ย รถติดยาวอย่างเงี้ยไม่ค่อยไว้ใจอะ นี่ก็รถไฟมาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอ้โหเส้นทาง เฮ้ยตัวแรงตามมาอีกแล้ว จิโอโน่จิโอโน่ เปลี่ยนเส้นทางนิดนึงอะนะ หลุมมันเริ่มลึกแล้ว โอ้ตรงนี้สวยนะ เมฆเป็นก้อนๆเลย เป็นชั้นๆนะ กำลังบังดวงอาทิตย์อยู่ สวยงามว่าสวยงาม โอเค โอ้ยเกือบไปฮะฝั่งนู้นเขาเขียวพอดีนะ แต่วันเสาร์ไม่เป็นไรฮะ วันเสาร์เนี่ยรถไม่ค่อยเยอะ มีช่องมีจังหวะมีโอกาสก็รีบเสียบแล้วนั่น มาแล้วจังหวะโอกาสมาแล้ว โอ้ Forza เขียวอะเมื่อกี้เต็มระบบอะโอ้โหลั่นนะลั่นแต่เช้าเลย แหมนึกว่าจะไม่ได้เจอรถหล่อซะแล้วเช้าเนี้ย เจอจนได้อะ บรรยากาศเช้าวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 นะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเรียบมอเตอร์เวย์กับการทำงานเข้ากะเช้าวันนี้วันที่ 3อะ วันเสาร์สบายๆกับอากาศเย็นๆกับบรรยากาศที่ รถก็เรื่อยๆวันเสาร์ก็ยังพอมีอยู่พรุ่งนี้น่าจะสบายวันอาทิตย์ วันเสาร์ก็แต่ละโรงงานก็ยัง มีโอทีอยู่นะ หรือว่าเขาทำงานถึงวันเสาร์ก็ไม่แน่ใจนะ โอ้โน่นฮะรถเยอะอยู่ รถเยอะผมก็แซงอะ แซงหมดอะ ไม่สนบุตรผู้ใดอะ <laughs> สโลแกนครับ แซงหมดอะ <laughs> แซงซ้ายเด้อ <laughs> เอา ว่างแล้วว่างแล้ว ยาวๆเลยอย่างเงี้ยยาวๆ โอ้โหทำเวลาได้เยอะเลยฮะ 7:21 น.ฮะ มาถึงแยกสุดท้ายแล้วก่อนที่จะถึงสะพาน โอ้รถคันนี้ใหญ่ดีแท้ เรนเจอร์ แรปไหมแรปไหมโอ้ชื่อน่ากลัวนะแรป <laughs> แรปเตอร์นะต้องอ่านให้จบนะถ้าแรปอย่างเดียวไม่ได้นะ โล่ง จัดสิ โอ้นี่มันรุ่นอะไรเนี่ย ทำไมมันเท่แท้ กระจกเนี่ยมันไม่ติดหัวเข่าวะ <laughs> เวลาเลี้ยวเนี่ย ผมเคยใส่ปลายแฮนะแล้วก็กลับด้านนะ เนี่ยกลับด้าน เวลาเลี้ยวสุดมันชนหัวเข่าอะ เขาไม่ชนเหรอ เรียกว่าเขา กะได้หมดแล้ววู้ Forza ทรงลุงอะ Pcx วัยรุ่นนะ <laughs> โอ้ผู้สาว แซงผู้สาวกัน โอ้ ใกล้ชิดตัวหล่อเลยฮะ รุ่นอะไรเนาะนี่โอ้โหท่อเบิ่มเลย 7:23 น.ถึงสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตามเป้าที่วางไว้ฮะไม่เกิน 7:30 น.ถึงโรงงานก็ถือว่าเยี่ยมยอดฮะ โล่งดีนะวันนี้ รถเรื่อยๆฮะ โอ้ข้างหน้าตัวรอทุกคน โอ้โห โอ้ Forza ทุกคน Forza โอ้โหเต็มระบบเลยฮะ โอ้โห ลั่นเลยลั่นเลย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ